เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
12 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสู้วิกฤตโควิด -19 ลดความเสี่ยง รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม
คนที่ได้รับเงิน 5,000 บาทก็พอใจนะคะกับมาตรการของรัฐบาลในการช่วยเหลือในช่วงโควิดนะคะขณะที่กลุ่มที่ร้านถูกสั่งปิดบ่นว่าควรจะจ่ายคนกลุ่มนี้ก่อน จากการลงพื้นที่สำรวจนะคะความคิดเห็นย่านถนนราชพฤกษ์ค่ะได้มีการสอบถามประชาชนที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือนนะคะผ่านทาง www.เราไม่ทิ้งกัน.com ค่ะโดยประชาชนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะก็บอกว่าพอใจนะคะที่ได้รับเงิน 5,000 บาทในรอบแรกนะคะสำหรับวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงที่เกิดโควิด -19 ระบาดจากรายได้ที่เคยได้ถึง 400-500 บาทเหลือเพียงแค่ 140-200 บาทเท่านั้นแต่ก็อยากให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาให้รวดเร็วนะคะเพราะมองว่าทุกคนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกันในช่วงนี้ค่ะส่วนประชาชนที่ทำงานร้านนวดย่านถนนราชพฤกษ์นะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะบอกว่าการประกาศปิดร้านในช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบนะคะจากที่เคยมีรายได้ประมาณ 600-1,000 บาทนะคะก็กลับกลายเป็นไม่มีรายได้เลยค่ะและก็ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหนนะคะซึ่งการออกมาตรการมาช่วยเหลือของรัฐบาลเป็นเรื่องที่เห็นด้วยค่ะการได้รับเงินเดือนละ 5,000 บาทแต่ว่าก็ควรแจกจ่ายให้กับกลุ่มคนที่ไม่มีรายได้ก่อนกลุ่มอื่นๆค่ะโดยเฉพาะกลุ่มที่ถูกภาครัฐสั่งปิดกิจการไปในช่วงโควิด -19 ระบาดนะคะเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนไม่มีรายได้เข้ามาค่ะจะไม่เหมือนกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือรถแท็กซี่นะคะที่ยังไม่หยุดแล้วก็ทำงานได้แต่แค่รายได้ที่หายไปแค่นั้นค่ะ ไปดูท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกันบ้างค่ะก็ยังคงกำชับพนักงานดำเนินมาตรการนะคะในการรักษาความปลอดภัยและก็เฝ้าระวังการติดเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง นาวาอากาศโทสุธีรวัฒน์สุวรรณวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะว่าจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ส่งผลให้มีการยกเลิกเที่ยวบินไปจำนวนมากค่ะทั้งในและก็ต่างประเทศและแม้ว่าจะประกาศหยุดให้บริการของสายการบินนะคะแต่ว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ยังไม่ได้ปิดบริการนะคะเนื่องจากว่ายังมีเที่ยวบินที่เป็นคาร์โก้แล้วก็เที่ยวบินพิเศษนะคะที่ได้รับอนุญาตเนี่ยจากรัฐบาลบินลงสุวรรณภูมิอยู่ค่ะทางนี้ก็กำชับพนักงานทุกคนต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันและก็ติดตามเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยให้พนักงานทำความสะอาดราวมือทางเลื่อนภายในอาคารผู้โดยสารลิฟต์บริเวณอาคารจอดรถหรือคาร์พาร์คนะคะที่จะเป็นจุดสัมผัสต่างๆร่วมกันพร้อมกำชับพนักงานทุกคนค่ะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยถุงมือด้วยนะคะขณะปฏิบัติหน้าที่ทำความสะอาดเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการและก็ลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันนะคะว่าการจับกุมชาวเมียนมา2คนที่ขนเงินกว่า16ล้านบาทเข้าประเทศไทยดำเนินการตามขั้นตอน พลตำรวจโทสุทินทรัพย์พ่วงค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะเปิดเผยถึงผลการจับกุม2ชาวเมียนมาที่ขนเงินกว่า16ล้านบาทเข้าประเทศไทยผ่านด่านแม่สอดจังหวัดตากค่ะว่าตำรวจชุดจับกุมได้รับรายงานนะคะว่ามีการจับกุมค่ะซึ่งตนเองก็สั่งการให้มีการถ่ายภาพหมายเลขธนบัตรทุกใบไว้เป็นหลักฐานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าของกลางจะไม่มีการเล็ดลอดหลุดหายไปได้ค่ะซึ่งตนเองเป็นผู้สั่งการให้นำตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดไปสอบสวนขยายผลที่กองบังคับการกองปราบปรามเนื่องจากว่าเงิน16ล้านมีเป็นจำนวนมากนะคะแต่ไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้จึงสั่งการให้กองปราบปรามดำเนินการสอบสวนขยายผลค่ะเพราะว่าบุคคลเหล่านี้มีพฤติกรรมน่าสงสัยสำหรับที่มาที่ไปของคดีนี้ค่ะ มาจากการที่ตำรวจทางหลวงนะคะได้รับแจ้งว่าจะมีชาวเมียนมาค่ะลักลอบนำเงินสดจากประเทศเมียนมาเข้ามาที่ประเทศไทยจึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบก็พบรถกระบะสีขาวนะคะขับจากฝั่งประเทศเมียนมามาทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2มาถึงประเทศไทยเมื่อมาถึงถนนในหมู่บ้านวังตะเคียนค่ะห่างจากด่านศุลกากรประมาณ200เมตรก็เรียกให้รถหยุดนะคะเพื่อขอตรวจสอบก็พบว่าผู้ต้องหาทั้ง2คนมีหนังสือเดินทางถูกต้องค่ะจากนั้นก็ตรวจค้นภายในรถเจอถุงพลาสติกสีแดงห่อหุ้มด้วยถุงสีดำบรรจุธนบัตรของกลางกว่า16ล้านบาทเอาไว้นะคะจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบค่ะโดยจากการสอบถามผู้ต้องหาก็อ้างว่านำเงินสดทั้งหมดนะคะจะไปฝากธนาคารกสิกรไทยค่ะสาขาแม่สอดแต่ไม่สามารถนำเอกสารหลักฐานมายืนยันนะคะหรือแสดงให้ตำรวจได้ทราบว่านำเงินไปฝากธนาคารในเบื้องต้นนะคะก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือนำเงินตราสกุลไทยเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรค่ะ จบการเสนอข่าว 12:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.